สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาครับผม หวยลาวพัฒนาวันนี้ วันที่ ยี่สิบสาม เดือนแปด ปีหกเจ็ดนะครับ หวยลาวพัฒนาก็ห่างหายกันไปนานเลยเนาะ ไม่ได้ทำนานเลย ตั้งแต่หลุดมา อ่ะ ก็มาดูของวันนี้กันเลยครับผมวันนี้ขอให้มานะวันนี้ หวยลาวพัฒนาวันนี้เด่นนะครับผม อ่ะ เจ็ดนะ เจ็ดกับเก้านะ เจ็ดกับเก้านะครับ เจ็ดกับเก้าเนาะก็จะมี เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง เก้าสอง เก้าสอง เก้าสี่ แล้วก็เก้าหนึ่ง ตัวกันก็จะมีเจ็ดหก เก้าหก เจ็ดสาม แล้วก็เจ็ดห้าครับผม เจ็ดสาม เจ็ดห้านะตัวฟันนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นเจ็ดนะ คิดว่าน่าจะเป็นเจ็ดนะ ก็จะมีเจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง แล้วก็เก้าสองนะครับผม เก้าสองนะ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง เก้าสอง ฟันเจ็ด ก็ขอให้มีเจ็ดมาครับผมต่อไปนะครับก็เป็นเลขสามตัว เลขสามตัว สามตัวนะครับก็จะมี เจ็ดสองสี่ เจ็ดสองหนึ่ง เจ็ดสองสาม เจ็ดสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สาม แล้วก็เจ็ดหนึ่งสาม ก็เน้นที่เจ็ดเลยเนาะ เน้นที่เจ็ดเลยก็ เจ็ดกับเก้านะครับวันนี้นะขอให้มี ขอให้มา สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาก็จบไปแล้วครับผมฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเป็น คลิปหวยลาวแล้วเป็นคลิปหวยฮานอยครับผมฮานอยก็ลงสองคลิปนะเป็น ฮานอยสูตรเม็ดเดียวแล้วก็ฮานอยสูตรแยกครับผมนะ ก็ฝากหวยฮานอยด้วยนะครับนะ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ